โอ้ยกินนะ
ใหญ่ เอาเฮ้ยเพื่อนหาย
ไปไปตามเพื่อนมาเร็วๆซ้อมใหญ่ครูรอเนี่ยเร็ว
ปากแดง
ปากแดง จมูกยังเจาะอยู่ อ๋อมือถืออะมือถืออยู่ไหนอะ
อ่ะมือถือหาย
มือถืออะ
นี่ซ้อมใหญ่
ทางมือถือไปอะ
ไปหามือถือ
แล้วนี่ใคร เธอเป็นใครนี่เธอเป็นใคร
เป็น Tao
เป็น Tao
นักเรียนครับ
เป็นนักเรียน
โอเค
ปากแดงว่า
ช่วยเราไม่ได้กินก็ไม่ลำบาก
อะไรเนี่ย นานจัง เร็ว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 
ถูกใจอาจารย์
ปิดเพลงแล้วมั้ง
คุณครูมาไปดูสิ
กูยังไม่มา
ผู้ใหญ่มายัง
ยัง
ก่อนวอร์มก่อน
ผู้ใหญ่มายัง
ยังไม่มา มาที่ไหนล่ะ
ครูรักครูรักเห็นไหมครูรัก
ไม่เห็น
พี่ดี้พี่ดี้ไหนพี่ดี้พี่ดี้อ่ะ
ไม่อยู่
พี่ดี้มาไหม
มันเล่นที่ดี
ต้องเล่นตัวใหญ่แน่
แรงตรงเนี้ย
มาทายกัน
มาม่า รูเล็กมันยังเล่นมาเลย
ไม่มีมั้ย
เหนื่อย มาเป็นแม่
ครูมาแล้ว เชิญครับ
สวัสดีลูก
ไปนั่งครับไปนั่งครับ
ตามหาเก้าอี้ให้ฉันหน่อยสิ
ถ้าเป็นพี่ดี Tao ปะ
เฮ้ยมาคุยกัน
บุ้ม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 มาหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร ทำเต็มที่
นี่ร้อง ได้ครูว่าอะไรไหม
อ่าอ่าอ่าหนึ่งเอฟ เอฟแปด
สู้ ครูครับเอาเพลงอะไรก่อนครับ
เพลงธีมลูกเพลงธีม ไอ้ต้นมันได้ ต้นมันได้
เด็กๆอย่าลืมนะว่าร้องเพลงนี้เพื่ออะไรมี need to express
บนทางเดินแห่งความฝันนี้ อาจไม่มีพรมแดงปูทาง อุปสรรคขวากน้ำมากมายเหลือเกินโอ้ แต่จุดหมายปลายทางของใจคือพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝัน จะ ว้าว บนทางเดินที่ดูยาวไกล กายและใจ ยังคงเดินไป
พี่ปิดเพลงไม่ได้พี่ดีปิดเพลงไม่ได้
จะไม่มีวัน
พี่ดีปิดเพลงไม่ได้
ที่พลัง
บอกผู้ใหญ่บอกพ่อก่อน
พี่เอาไปพอ
อ่ะพอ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 ปิดเพลง พี่รักว่าไงคะ
ร้อง ร้องเพลงนี้เพื่ออะไรฮะ นู่นยังไม่ใช่ รุ่นพี่รุ่นก่อนเขาร้องเพลงธีมเป็นเป็นเพลงที่ศักดิ์สิทธิ์มากเขาทำไว้ได้ดีกว่านี้ ทุกครั้งที่ร้องคุณจะต้องมี need to express
ถูก เปลี่ยนเก้าอี้ได้ไหมครับเมื่อน
ผู้ใหญ่
เอานมหลุด
อย่างที่ครูเคยบอกต้องสื่อสารอารมณ์ออกไปให้ชัดเจนรักคนดูให้มากๆซื่อสัตย์ต่อตัวเอง
ถูก
ร้ายกาจเก่งให้ตายก็ไปตายซะ
เก่งให้ตาย ก็ไปตายเลยนะลูกถ้ายังทำไม่ได้ จริงๆแม่ต้องบอกว่าที่แม่ต้องด่าเนี่ย เพราะแม่ไม่อยากให้ออกไปแล้วถูกคนอื่นเขาด่า แม่ต้องด่าก่อน ในเสริมไหมครับพี่ดี้
อืมวัยรุ่นสมัยนี้นะ ชอบเสียงออกจมูก
ถูก
มันมันทำให้ฟังไม่รู้เรื่อง อืม
พี่รักมีอะไรเสริมไหมครับ
ก็ ความจริงก็สอนไปหมดแล้วไม่อยากจะสอนเรื่องเดิมซ้ำๆซากๆ
ถูก อ่ะเพลงเดียวอย่าให้เป็นอย่างนี้นะลูก
อ่ะเอาใหม่วันนี้ตั้งใจว่าจะมาดูแค่ซ้อมเฉยๆ
แม่ครับแม่ครับ อยากเห็นแม่ร้องเพลงอะครับ
เพลงอะไรครับ ฉันไม่ร้องถ้าไม่จ้าง
เพลงเพลงที่แม่ร้องร้องอะครับ
อยากจะทำอะไร อย่างที่เคยคิดไว้ แต่ทำไม่ได้ดังใจ อยู่ลำพังคนเดียว แบกความหวังนั้นไว้ เมื่อนานไม่นานในใจคงจะระอา ทลายดวงใจ ช่วยกันฟันฝ่า ฟันหน้าเข้ามาแล้วร่วมจำเนื้อไม่ได้แล้วที อย่างน้อยมือเราจับกันไว้ พอละ
ขอบคุณครับ ร้องได้เหรอ
ได้สินิดดิงนิดดิง
เอาไงต่อครับ
พาเพื่อนมาไป
ฉากไหนต่อครับผมจำไม่ได้
พาเพื่อนมาไป
พาเพื่อนมาปะ
อ๋อ ครูสวัสดีครับ
ครับ
กลับบ้านดีครับบ๊ายบาย
อย่าลืมนะต้องมี need to express
เฮ้ยเพิ่งมาให้ครูไปก่อนให้ครูไปก่อน
ปะชี้
อ้าวมาไปกัน